สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้มาลำปางครับ มางานแต่งครับ เนี่ย เจ้าบ่าวกำลังตั้งขบวนนะครับ เนี่ย อันนี้กูนี่ผมเป็นคนแนะนำหื้อนะครับ สุดท้ายก็ได้แต่งงานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศแต่งงานนะ กู่บ่าวสาวที่นี่นะครับ
9 โมง 9 นาทีแล้วครับผม
เริ่มแล้วครับ
แป๊บนึง ขอเทศน์อยู่
อันนี้ทีมเจ้าบ่าวคุณครูครับ เสื้อไทยฮะ เจ้าบ่าวมาแล้วครับ
ต่างปากต่างอย่างมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะได้โอนได้อย่างนั้นนะ ห้องอะไร
เจ้าบ่าวมาแล้วครับ
9 โก็จะได้มาขอแต่งงานในวันนี้นะครับ ก็ทำตามประเพณีทุกอย่าง วันนี้ก็ตังเจ้าภาพนะครับ ตังป้อแม่ตังนี้ก็จะได้ขอต้อนรับนะครับ เพื่อหื้อเข้ามาอยู่แล้วมันจะได้อยู่เย็นเป็นสุข ทุกสิ่งทุกประการนะครับ ก็ขอเชิญเข้าไปได้นะครับเนาะ
ขอเชิญฝ่ายเจ้าบ่าว ตัวแทนฝ่ายเจ้าบ่าวนะเจ้าเนาะ
ครับ ก็วันนี้นะครับ ทางกับผม และก็ทางเจ้าบ่าว ทางวังเหนือนะครับเนาะ มาวันนี้ก็จะมาอยู่ที่บ้านร่มเย็นเป็นสุขนี่แหละครับเนาะ ฉะนั้นก็ทางผู้เปิ้นเดี๋ยวจะได้ว่าจะได้บ่ฮู้เนาะ
เจ้าสาว เจ้าสาวตั้งแต่เป็นคนงาม ก็จะต้องเตรียมมาเยอะๆ ไปซื้อนะเจ้าเนาะ เพราะว่าสร้อยแหวนเงินทองทุกอย่าง เพราะว่าเงินทองที่ไหลเข้ามาหาคู่บ่าวสาวนะเจ้าเนาะ ในวันนี้ ว่าป้อกำนันว่าจะได้ วันนี้เตรียมมาแล้วยัง
ครับ ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ
ฝ่ายเจ้าสาวนี่บ่ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ เปิ้นเป๋นข้าราชการทั้งคู่
ครับผม
วันนี้เป๋นคู่แท้ของเปิ้นเลย จะได้อะ ป้อกำนันเตรียมมาเยอะแล้วเนาะ
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเฮาจะต้องผ่านประตูเงินประตูทองเนาะ ขอตั้งงานมอบของหื้อฝ่ายเจ้าสาวเจ้าบ่าวตี้อู้กั๋น และต่อไปก็จะขอประตูเงินประตูทองเนาะ ขณะนี้บ่ใจ้มีปัญหาเนาะ ป้อกำนันเนาะ มีเงินมาตั้งเยอะแยะแล้วเนาะ
ครับผม
ทั้งสร้อยแหวนเงินทอง บ่ว่าทองแท่ง บ่ว่าเงินทองมาทั้งหมดแล้วเนาะเจ้าเนาะ เจ้า
ครับ เอามา มา เนี่ย เข้ามาเลย มีการแลกกันนะครับเนี่ย
ครับ บายศรีครับ เก็บบายศรีนะครับ
แลกขันกันนะครับเนาะ